คราวนี้มาฟังสัมภาษณ์ของแกรนด์ กรภัสสรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมที่ก็ทำเอาอ้วนเด่นคุณเนี่ยถึงกับ happy แล้วก็ชื่นใจเลยนะคะหลังถูกถามถึงเรื่องโอกาสในการ รีเทิร์นค่ะ บอกเลยว่าไม่ติดค่ะเมื่อแกรนด์ กรภัสสรถูกถามถึงโอกาสในการ รีเทิร์น กับอ้วนเด่นคุณนะคะเพราะว่ายืนยันว่ายังคงมีมิตรภาพดีๆให้กันอยู่แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะในขณะที่พี่สาวอย่างเกรซกาญจน์เกล้าก็บอกว่าเรื่องความรักให้หัวใจนำพากันไปถ้าไม่ work เนี่ยก็แค่ปลอบใจกันละกันค่ะ
โอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อะไร
ขึ้น
ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันนะการรู้สึกว่าเป็นแบบก็ดีเหมือนกันไอ้ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะยังอัปเดตคุยโทรศัพท์เออถ่ายละครเป็นไงบ้าง
งงไหมล่ะ คือเรื่องความรักในเกจะให้ปล่อยให้ให้แบบให้ความรักของเขานำทางเหมือนกันเราสองคนจะแบบปล่อย
ใช่ ใช้หัวใจนำทาง
ใช้หัวใจนำทางไปก่อนเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวค่อยกลับมาร้องไห้กันเองไม่เป็นไร
ใช่